คือรถแห่ แห่พัดญาครูโลได้รถคันนี้มื้อนี้ วันที่หกได้สิมีการแห่พัดเพิ่นได้นี่ รถคันนี้แหละจะได้แห่เพิ่น มาจากอบต.นาตาลว่าง่าย ไปแห่ในอบต.ได้มื้อนี้ เพิ่นก็สินั่งนี่แหละตามเบิ่ง นี่แหละรถแห่พัดคุโลล่ะนี่ แห่ก็เพิ่นนั่งน้ำมิ่งนี่ตามเบิ่งผู้ข้าคิดว่าว่าได้ เจ้าเตรียมไว้แล้วรถแห่ รถแห่ญาครูโลล่ะพัดคุโล อัน บุญกงฮดมื้ออื่นวันที่หก นี่ละบุญ รถแห่เพิ่นละ รถแห่ญาครูโล เลขทะเบียนบ่เห็นเลยพี่น้องผู้ข่าวจะเบิ่งเลขทะเบียนเพิ่นอยู่ เลขทะเบียนนั้นรถอันนี้ แต่เลขทะเบียนไม่สั่งรถ หาเลขทะเบียนรถเพิ่นอยู่ได้ ทะเบียนรถอันบุญกองฮดเพิ่นนี่ โอ้เห็นแล้วเก้าศูนย์ห้าศูนย์เนาะ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ได้ ทะเบียนรถคันนี้รถแห่คุโลนี่ ทะเบียนรถเก้าศูนย์ห้าศูนย์ มีแต่ห้ากับศูนย์ไว้ง่ายทะเบียนรถคันนี้แห่คุโลมื้ออื่น วันที่หกพี่น้อง แห่มาจากอบต.นาตาลนะมื้ออื่น ประมาณ สงสัยสิประมาณสองโมงเช้าตามเบิ่ง แห่อัน ญาครูโล
ถ่ายวิดีโอบ่
บุญกองฮดเนาะอันนี้ บุญกองฮดนี่แหละดอกไม้เพิ่น เตรียมงานมื้ออื่นเนาะ ดอกไม้นี่ก็มีทั้ง ทั้งแท้ทั้งเทียมนะมาเบิ่งบุข่าวเบิ่งแล้ว เทียมก็มี แท้ก็มีอันนี้เบิ่งแล้วนี่ ทั้งอีหลีทั้งบ่อีหลีเด้พี่น้องดอกไม้ก็ได้ดอกไม้มื้ออื่น ในงานรับพัดเพิ่นเนาะ รับพัดคุโลนี่เป็นนี่ดอกไม้เพิ่น ทางในก็มีเด้ อันนั้นก็ไหทองคำเพิ่นพ่นสีทองเด้พี่น้องพ่นสีทองใส่นะ เพิ่นพ่นสีทองใส่เดี๋ยว ไหใส่น้ำนี่แหละน้ำฮดคุโลละมองนี่ น้ำมันเจ็ดสร้างน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยมองนี่ ใส่ในไหอันนี้แหละไหทองนี่นะเจ้าพ่นสีทองใส่เนาะนี่ ในในเข้าไปนี่ก็มองเพิ่นสิฮดเพิ่น ประดับประดานี่นะ มองสิฮดคุโลเดี๋ยวในมองนี่ สิมีอัน อันพญานาคไม้เนาะนี่เขาเฮ็ดแบบนี้แหละบุญกองฮด นี่ แล้วก็จะมีพระอันนี้เดี๋ยวนี้ จักเออพระหยังอันนี้ผู้ข้าก็บ่จักดอกก็ได้ หมู่สิฮดหญาครูโล เป็นพระอุบาทแต่ก็บ่จักผู้ข้าก็นี่ล่ะ หม่องนี้ ครูโลก็สินั่งอยู่ในนี้แล้วตามเบิ่งนี่ ญาติโยมก็สิหดออกมาในหั้นมันมีห้องน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่น จักสิตอนใดแล้วผู้ข้าก็ยังสงสัยว่าสิหดตอนใดก็บ่จัก พิธีบุญกองฮดหญาครูโล รับตำแหน่งสิได้เป็นทิศเป็นจานคำสิกออกไปก็ได้นี่ล่ะ ผู้ข้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกสิเห็นมื้ออื่นนี่แล้ว เขาเจ้าทำพิธีบุญกองฮดเนาะนี่ ได้ผู้ข้าก็คือสิ ปิดคลิปพอส่ำนี้